คำเตือนครั้งเรียบอกเด็กอย่ามานั่งดูคนเดียวครั้งนี้บอกว่าพาเพื่อนมึงมาดูด้วยเลยอะไรที่มันผิดก็ให้แม่มึงสอนกูเป็นพิธีกรไม่ใช่แม่มึงไปดูกันเลย ไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่ร้อนโอ๊ย อะไรวะว้าย ว้าย ว้าย เลอะไปหมดแล้วพ่อเราเล็บหนูโอ๊ย แล้วว่ายไปไหนลิงฉัน
ลองลองดูตอบรีบตวงดิ สาวไม่ได้นะจำเริญมึงไงอยากได้เมียเนี่ย
โอ้ตายสเปคควาย กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว มาไม่ได้ เดี๋ยวตรงเนี้ยสามคนอยู่แนวหน้าอีกสี่คนนี้ standby รอเอ็มไว้เอ็มจะนั่งแต่งหน้ารอ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยมันเห็นว่าเออมันต้องมีแต่งหน้ารอ บางละจัน เจอคุณแน่ สวัสดีจ้า สิงห์บุรีไกลอยู่นะเนี่ยสวัสดีค่ะอันนี้ทำอะไรคะ
ว่าจะทำกายศาสตร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ
แนะนำสถานที่ก่อนดีไหม
แล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวเสร็จก็ออกมาต่อได้
พ่อมานี่ก่อนแป๊บนึง
เอาไงดี
มาถ่ายรูปลงเพจบ้านข้าวหอมได้ปะ
อ่า
ให้สมาร์ทถ่ายรูปก่อนแล้วหนูค่อยเดินมาหนูแล้วหนูค่อยกลับมากายศาสตร์เอาเลยแม่จะให้หนูทำอะไรทำเลยเอาสมาร์ท อ๋อสมาร์ทอยู่นี่โอเคสมาร์ทไปไงต่อ
อ่าทางใน
อ่ะไปข้างในกายศาสตร์ไว้ก่อนเนาะโอเคทำเลี้ยงแต่ไว้ก่อน
มาดูแล้วไข้ขึ้นเลยนะ
ยังไม่เคยมาเลย
อ่าเดี๋ยวแนะนำอันนี้คือบ้านข้าวหอมนะครับเมื่อสิบปีที่แล้วเป็นที่ดินนาว่างเปล่าแบบนี้
อืม
นะแล้วก็เอาที่เนี่ยมาสร้างเป็นธรรมชาติให้มันเกิดขึ้น
โห
พอทำงานกับญี่ปุ่นมาสามสิบกว่าปี
โอ้จริงปะ
ก็เอาที่นี่เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีคนญี่ปุ่นมาพักที่เนี่ย
เลิศ
เราใช้น้ำบาดาลแล้วก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์เราเอามาลาดหลังคาเพื่อให้หลังคามันเย็น
อ๋อ ให้เย็นอ๋อ
กลัวหนูร้อนนี่ลูก
อ๋อเลิศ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 ไม่เกี่ยวกับแอร์เลยนะเนี่ยใช่ปะ
หน้าเรา ด้านหน้าเราปลูกผักทานเอง
ก็คือเป็นเป็นการเขาเรียกว่าไงวิถีชาวบ้านที่เอาน้ำมาราดหลังคาให้มันเย็นแล้วแอร์ห้าตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นี่เปิดแค่สองตัวพอ
อ๋อเปิดสองบวกกับน้ำ
อ่าโอเคอันนี้คือน้ำพริกวันนี้มีป่ะ
อ่าโอเคปะเลือดออกเลย ไปทางอื่นเลย
วันนี้ขี่ เอ ที วี กันไหม
ไม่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 
นี่เอาให้ติดลมให้มัน
ไม่เอาเพราะหนูร้อนหนูนั่งตรงนี้เนี่ยฟังเพลินๆได้เลยเนี่ย
อาบน้ำควายต้องเอาใช่ไหม
เอออ่ะใครจะอาบอาบเลย
มีคุกกี้มาไหมเนี่ยใครมีคุกกี้มั้งจำเริญชอบกินคุกกี้ป้อนเขาได้นะ
ใครจะเอาคุกกี้มาอ่ะ ใกล้มันจะโพกุกี้วะพ่อไปไหนก่อนแม่
เสร็จแล้วไปทำกายศาสตร์แล้วมากินแล้วก็
อ้าวกลับไปไทยกันศาสตร์
รู้จักไหมกายศาสตร์
รู้จ้ะ
เดี๋ยววันนี้จะเลี้ยงกายศาสตร์ข้าวไรซ์เบอร์รี่คู่กับกาแฟดำอ่ะเอ็มใส่
จ้ะแซ่บหมดเลยเหรอ โอเคเดินกลับมา
เดี๋ยวไม่ได้ส่วน
ยังไงแม่อ่ะแม่เอาดิใส่รวมไปหมดเลยคน
เทเลยพูดเลย แล้วก็รอ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายนะหายากอ่ะได้แล้วขอบคุณค่ะ
มันต้องเป็นอย่างนี้เอ็ม
ไอ้น้ำมึงคงอยากเห็นมุมนี้กูมากเลยอ่ะทุกจังหวัดมันเป็นเหมือนไอ้นี้เลยอ่ะมึงขนมธัญพืชอ่ะ อืมอร่อยอ่ะไม่เคยกินสดอย่างงี้ไหมเอาดิมันกรอบเลยมึงแล้วไม่เคยกินอย่างนี้แน่นอนปกติซื้อที่มันเป็นถุงๆแล้วอ่ะ
จำ อร่อยอ่ะ เออมีใครบอกว่าไม่อร่อยบ้าง
อร่อย อืม เค็มจังเลยอ่ะ
จะไปกินกาแฟไหมหรือหรือจะกินในนี้
ได้ค่ะ
เข้าไปห้องแอร์ดีกว่าวะ
เออไปไปแม่เข้าดีกว่าแม่เข้าใจแล้ว เฮ้ยอร่อยนะไม่เคยกินสดจริงๆอ่ะ
เอ็มทำสวยอันนึงแล้วก็ยกถาดเลย
อะไรแม่
มาเนี่ย
กูอ่ะเหมือนอยู่กับแม่แล้วเพื่อนๆมาเฝ้าแล้วมาหาแล้วแม่ก็แบบเอ็มแม่ให้เอาไปเสิร์ฟเพื่อนซิอ่ะ
ใช่ใช่
กูว่าแบบนี้อร่อย
อร่อยสิถ้าไม่อร่อยจะไม่เลือกทำให้หรอก
เอออ่ะอ่ะ ไอเมย์ดูเป็นแบบคนที่นี่เลยอ่ะเหมือนควาย
ตากล้องหรือสมุนนั่งเทรลเลอร์ไปน้องเอ็มนั่งไปกับพ่อ
ได้จ้ะ
อ่าวนในสวนสักรอบไม่น่าจะได้มองเห็น
ไปนี่เลยพ่อไปนี่เลย
เหรอ นะไม่ร้อนเท่าไหร่นะต้นไม้เยอะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่
บรรยากาศบรรยากาศ
ไม่ร้อนโอ๊ย อะไรวะ
ไปงี้เลยนะตามร่องมาเลย
ว้ายว้าย ว้าย อีเน่ อยากมาดิได้จัด เอียงเอียงแล้ว เอียงแล้วอุ้ยอุ้ยเลอะไปหมดแล้ว
เออรอดไป
รอดรอดพ่อรอดแต่ไอ้น้ำไม่รอด ไม่ทำไมกูไม่ปีนมาเลยวะตรงเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้กูข้ามมาถึงเลยตรงนี้นี่กูยังไม่ได้ลงอะไรเลยนี่อีเด้ถุงเท้าเลอะปะ อีเด้หัวเลอะปะ อีเด้เหมือนควายเลยอ่ะ
เดี๋ยวอาบพร้อมกันเลย
เออ อยากจะมากันมากมอมคำเดียวเลย
อ้าวยิงหนังสติ๊กกันเนาะเอ็มมาลูก
อ่ะเอ็มอีก
อันนี้เรียกว่าหนังสติ๊ก
ว้าย
โคนบ้านพ่อสะอาดไม่มีเคมีมาสิบปีแล้วเขาเรียกว่าหมากโคนใช่ไหมดูจำเริญเนี่ยมาผิวเหลืองโนะเลย
โอเค พ่อให้ดูควายเป็นตัวอย่าง
อ่าหนังสติ๊กยิงนะจับอย่างนี้เนาะแล้วก็เล็ง center นี้เป้าสีแดงนะ
จ้ะ
โอ้เฉียดต่ำไป
โอเค ใครเอาสีแดงออกไปนะทำเพื่ออะไรกันวันเนี้ยวันเนี้ย อ้าวใครเอาแดงกระป๋องหลบอุ้ยมันยากนะเนี้ย
เอางี้ใครยิงโดนดีกว่ายิงโดนได้อะไรวันนี้
จะอยู่กับพ่อมึง อุ้ย
เอ็มเอ็มจับหานไหมลูกตอนถ่าย
เพราะหนูทำอะไรยังอย่างอันนี้ก็ดีอันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยเมื่อกูเหมือนแบบกลับมาบ้านแล้วพ่อกับแม่คิดถึงกูมากอ่ะเหมือนแบบ
เออเออลองมองลองลองมองนะ
ไปดูตรงนั้นโลกไปดูตรงนั้นเลอะไปหมดแล้วพ่อเราเล็บหนูโอ๊ย เลอะไปหมด
ก็จะว่า
สีแดง สีแดง
รอไปหมด กูเป็นกระเทยนะเว้ย จริงๆว่ามึงลืมกันไปมันไปกูทำกายศาสตร์เหมาะแล้วเมื่อกี้อะไรแม่ไปให้โดนตาหนูพอ มึงขอรีวิวให้เพื่อนแป๊บนึงได้ปะลูกชิ้นในปิง อร่อยจริงเหมือนในปิงต่อยอยู่ในปาก เว้ยเล็บกูโอ้ยไปยันตีแล้วเนี่ย อ่ะไปไหนต่อพ่อ
จับปลาก่อนดีไหมหรือจะดำนา
หนูให้พ่อทำได้แค่อย่างเดียว เอางี้พ่อลงไปจับหนูดูบุหรี่ร้องบนไหม
ปลาช่อนปล่อยแล้วต้องจับให้ได้เนาะ
ไม่ทำไมไม่จับตั้งแต่ตอนนี้เลยจะไปไป
เฮ้ย
พ่อบ้านของหมาใครอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
คุณต้องมาของหมาดีกว่าหมดแล้วไม่เป็นแล้วกระเทยจบแล้ว
ไม่แก้เลย
ไม่มีอะไรเหมือนแล้ว ทำไมต้องลงตรงนี้วะ จบแล้วแล้วว่ายไปไหนลิงช้าง กูต้องไปจับอาหารอีกเพราะอาหารมาไว้ในนี้เลย ลองลองดูตอบรีบตวงดิ ไม่ไหวแล้วไปเกิดแล้วมั้ง
เออแล้วถ้าพี่เอ็มเป็นคนทำนาจริงๆทำไงวะ
กูก็เป็นอย่างนี้แหละทั้งตำบลไม่ได้แดกกันหรอกข้าวอ่ะ อุ้ยอุ้ยตรงนี้ช่วยใช่ว่ะนี่ตายไปซะ จับยากจับเย็น
ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะฮึบเลยฮึบเลยฮึบเลยได้ได้ได้เออมือล้วง เอออยู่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 เอออยู่อยู่อยู่
จริงเหรอ จริงด้วยอุ้ยอุ้ยได้ได้จริงๆนะอุ้ยอุ้ยเจอแล้วไอ้นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหอยไปก่อน
มามาเฮ้ย
เอาไปลูกไป
เฮ้ย เออ
โอ้ได้แล้ว
ไอ้เอมหนูเก่งมาก
เสียหลังกูไม่ไปนะคะไม่ต้องติดต่อกูให้ลำบากที่นี่ครั้งเดียว ไปพ่อขึ้นแล้ว
โรยข้าวต่อ
โอ้ยไม่ทำแล้ว วันนี้ได้เอกกินแต่ปลา
เอาเอ็มหวานข้าวลูก
ข้างบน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  อ๋อ เนี่ยแล้วชาวบ้านก็ไปมาลูกบ้านนี้เป็นกระเทย หกหมดแล้วตรงตีนตรงเตือน
ถ่ายให้ดีๆเดี๋ยวจะโปรโมทให้
โอเคไปพ่อ
เผื่อชาวบ้านจะมาจ้างไปหว่านข้าว
โอ้ยตายชาวบ้านจ้างกูทำไมวะ
เอาลีลาหน่อยค่ะ
มึงเหมือนพ่อแม่ภูมิใจมีลูกเป็นกระเทยอ่ะมึงเข้าใจปะขึ้นแต่ตรงนี้แหละกูว่า
แล้วอย่าลืมมาเกี่ยวข้าวนะ
โอ้ยพ่อเทปนี้ยาวจัง ไม่ล่อแล้วไม่ล่อใครทั้งนั้นล่อกูนี่ตอนเนี้ยอีเนี้ยไปไปโรยไปอะไรก็ ไปแท็กแล้วไปอาบน้ำควาย แม่อยู่นี่ทุกวันเลยเหรอ
อยู่ตั้งแต่ลาออกมา
บ้านอยู่เนี่ย
เหรอชอบไหมแม่
ชอบชอบแต่ว่าเหมือนลูกเรียนจบหมดแล้ว
เหรอ อ๋อ
ลูกคนโตอายุสามสิบสามแล้วเป็นหมอ
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ชายหมดสามคน
แล้วเขาเคยมาทำแบบหนูไหม เห็นไหม
ทำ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 ให้แค่เรียนรู้
แต่เมื่อกี้หนูก็เรียนรู้แม่ไม่ให้หนูพอ เป็นลูกสะใภ้ได้ไหมพ่อ
ได้ได้
อ่ะโอเคแต่หนูไม่ทำนะ หนูชงกาแฟได้หนูไม่ทำ แบบหลอกหลอกกูมาเป็นลูกสะใภ้ลูกชายเรียนหมอหมดกูอยู่อย่างงี้เอ้ย กูวาดข้าวจับปลาอยู่คนเดียวตัวนี้เลี้ยงมานานยังคะ
ประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ย มาอาบน้ำให้จ้าอันนี้มานี่แหละถ้ามึงไม่ move on ก็จมปักอยู่อย่างนี้แหละอีควาย <laughs> ไหนบอกไม่มีเข่าไง
เขาตัวใหญ่มาก
ใช่แม่อาบไปเท่าไหร่ก็ไม่ทั่ว
แล้วเราควรจะให้อาหารด้วยจะได้แบบเป็นสัมพันธภาพที่ดี
โอ้ตายกูไปลูกสะใภ้บ้านอื่นดีกว่าอ่ะ อร่อยไหมอ่ะ กินเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าเบือกโอ้ยกายศาสตร์ด้วยอันนี้ให้ใครกิน
วายก็กินกินมาไหม
เหรอเอาไวน์มาให้หนูก่อนดีกว่ามา
เห็นสาวไม่ได้นะจำเริญมึงไงอยากได้เมียเนี่ย
โอ้ตายสเปคควาย ตัวเล็กสเปคควายโอเคไปไปไปวิ่งตรงไหนก็ไปไปลูกไปมองไปหมดแล้วกู
พอยังทำอะไรอีก
พอแล้วแม่ อันนี้อยู่ที่ถนนคนเดินสิงห์บุรีมึงถ้าเหงาว่ามีคนเดินไม่ได้นะไม่แน่คนเยอะกว่าโคยกีราชบุรีอีกอีดอกอ้าวถนนคนเดินยาวนะอีเน่สุดลูกหูลูกตาอยู่นะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยอยากกินนะแม่ อันนี้ร้อนไหมโอ้ยไม่เคยกินมันคือเหมือนบ้าบิ่นเหรอใช่ปะ มึงลองดิอร่อยแปลกๆเหมือนบ้าบิ่นมั้งอร่อยมันเป็นเค็มๆอ่ะอร่อยกว่าบ้าบิ่นมึงยิ่งใหญ่นะกูบอกให้นี่อยู่จังหวัดอะไรเจ้าแรกในลพบุรีทำไมวะไกลจริงยาวเลยอ่ะไปจบอีกทีนครสวรรค์มั้งกูว่า
ช่วยถ่ายกับพี่เอมคนสวย แม่มาชี้ๆเลยยิ้มค่ะ พี่เอมยิ้มเลยค่ะ
มาค่ะอยู่ข้างหน้าอยากเจอใครกูให้มาหมดเลยวันนี้อันแนะนำตัวกับกล้องก่อนชื่ออะไร
สวัสดีครับชื่อเด็กชายนาริครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุเก้าปีครับ
คำถามคือเก้าปีกับเก้าขวบต่างกันอย่างไร
ไม่ต่าง
ไม่ต่างเพราะว่า
เก้าขวบเก้าปีมันก็เหมือนกัน
อ้าวจริงปะเนี่ย หรอเหมือนกันได้ไงวะ ไทยเนี่ย มึงที่นี่เขาร้องเพลงกันเลิศนะหลายเจ้าเลยนะของกินเยอะมากเลยอะมึงเยอะจริงๆนะยังไม่ค่อยซ้ำกันด้วยนะเนี่ยเหมือนชัยนาทแต่อันนี้คือยิ่งใหญ่เลย เอาใหม่ เอาไปค่ะ ไม่เหมือนดาราเหมือนตัวแปลกเหมือนเขาเอามาตั้ง ขี้เมาย่างหมึกใครเมามั่ง
หมดนี่
เออเลิศเลิศเลิศขอบคุณนะคะอ่ะขี้เมาย่างหมึกป่ะเขาให้ให้ทีมงานกินอาหารทะเลก็แพ้ก็ต้องกินเขาว่า กูงงเหมือนกัน
เขาชอบร้องเพลงกับน้องคนนี้
อืมที่นี่ชอบร้องเพลงอันดับหนึ่งเลยสิงห์บุรีชอบร้องเพลงแม่ชัยนาทกับสิงห์บุรีอะไรใหญ่กว่ากัน จริงเหรอทำไมที่นี่คือคืนกว่า
ก็ที่นี่คนน่ารักกว่า
อ่าอาจจะไม่ใช่คำตอบ <laughs> เอาหรอแต่มือสิงห์บุรีแบบใหญ่กว่าเนาะไม่ของกินเยอะเกินมั้งกูว่าแล้วก็ยาวมากอันนี้ข้าวจี่มะพร้าวอร่อยมีร้านเดียวที่กูกินอ่ะใครลองไปกินแล้วถ่ายรูปให้ดูหน่อยแต่บ้าบิ่นหลายร้านยังไม่ได้ชิมแต่ว่าข้าวจี่มะพร้าวอร่อยนี่ขอบคุณของฝากทุกเมื่อกี้น้ำน้ำไอ้นี่อยู่ไหนน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็แคบหมู
ข้างหน้า แอบมาให้
แอบมาให้หนมชั้นแล้วก็แก้วซื้อเอง
แล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึกน้ำกินแล้ว
น้ำกินไปแล้วด้วย
เสร็จภารกิจวันนี้กินแต่พองามอันนี้ดาราปะเหมือนดาราเด็กอะใช่ปะน้องเคยเล่นหนังปะ โกหก
ถ่ายโฆษณา
เหมือนใครวะกระทิงปะใช่ชื่อกระทิงปะ เฮ้ยแต่เสื้อเหลืองเป็นนักร้องใช่ปะ ไม่ใช่หรอวะ ใช่ปะสามคนบลูเบอร์รี่ปะ โอ้เมื่อยไปหมดแล้วมึงยาวจริงนะนี่จากใจเลยนะสิงห์บุรีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตลาดเนี้ยใหญ่กว่าโคยกีลาลีแน่นอน
แต่ตรงนี้คือแม่น้ำนะแม่น้ำใหญ่นะ
แม่น้ำอะไร แม่น้ำปิงแม่น้ำน่านอันนี้แม่น้ำอะไรลูก ยากเลยโอ้ยขอบคุณมากลูกหนูขายเหรอคะ เอามาให้โอ้ยขอบคุณค่ะร้านอะไรคะ อ่าคุณนายบ้าบินมาแล้วบ้าบินบ้าบินบ้าบินดังจริงไหนดูดิแต่ถ้าไม่ใหญ่นะไอ้สัตว์อุ้ยมึงน้ำเยอะจริงลอยกระทงกันก่อนเลยไหมไอ้เบสไม่ต้องอินเสิร์ตไม่มีอะไรเลยมืด ก็มันหมดแล้วไม่ใช่หรอมึงจังหวัดที่เราเคยไปอะแต่แป้งวิ่งไว้บอกถามเป็นในๆมาว่าไปซ้ำจังหวัดเก่าได้ไหมถ้าแป้งเข้าก็ไปให้เลยเบิร์ดเดี๋ยวให้รถตู้กลับหัวเลยด้วย ไปตอนนี้ได้เลย เอาให้ชิน
อุ้ยโทรศัพท์อะไรอ่ะ
ฮัลโหลอยู่ไหนอะฮัลโหล ฮัลโหล มึงแล้วนี่อีน่าเดินเข้ามาบอกว่าขอเซลฟี่ด้วยหน่อยเซลฟี่ด้วยสิบหก Pro Max นะคะกูบอกสิบเจ็ด หนึ่งเทราไบต์โหแม่ทำไมต้องเหนือกว่าหนูอะ สิบหกแม่ต้องพูดแล้วแต่สิงห์บุรีร้านแล้วเยอะป่ะเยอะนะ feel ดีอยู่นะทุกครั้งที่กูทำท่าเนี้ย
เฮ้ย
อยู่กับเมียทุกที ไปเที่ยวเอาเมียมาทำไมวะอันถามตรงๆเคยมีความรู้สึกไม่อยากเอาผัวไปเที่ยวไหม
ไม่เคย
เราอะไอเมย์อย่างเคยแบบเอาจริงๆเลยอะ อีเนี้ยหาแหวงหนูก่อนเคยแบบว่า
ไม่เคยอยู่แล้ว
เมื่อกี้มึงพยายาม
บ้าบอเอายังไงก็ต้องเอาเขาไปด้วยอยู่แล้ว
ไอ้เนี้ยดูโน้น
อุ้ยน่ารักจริงพี่ชายผมเนี่ย
สุดยอดอยู่แล้ว
เออแต่อีเนี้ยก็จับไม่เคยได้เนาะ เป็นเรื่องกันดีกว่า อย่าเล่นจับได้
ถ้าเพื่อนมากับแฟนห้ามแต่ว่าอะไร
วันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่เล่นเนี่ยกับทุกคนยกเว้นคู่มึง ดีมันได้หมดเลยกูเป็นโรคจิตอะไรรู้ป่ะเวลาเจอคนที่มองแล้วยิ้มอ่ะกูยิ้มแต่บางคนเวลาจะบอกให้หันมาหันมาทำเงี้ย กูกลัวไม่ทันกูทำไงรู้ป่ะสมมติกูเจออ่ะ กูทำงี้ก่อนเลยกลัวไม่ทัน ไม่มีสิถ้าเบิกคือเหยียดกูเหยียดบ้างกูก็ทำเป็นเหมือนกันอ้าวถ้ายิ้มเราจะยิ้มให้แต่ถ้าประเภทไม่ยิ้มแล้วก็เป็นเป็นดราม่าว่าทำไมเป็นเหี้ยอะไรไม่ยิ้มเลยอันนั้นก็สมควรอ่ากูอย่างนี้เลยถ้าสมมตินิ่งปุ๊บกูมองล่างเลยอ่ะ
ยิ้มแบบไหนคือยิ้มแบบอารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี
แล้วเจอผู้ชายชอบยิ้มไง
ไม่ถ้าเจอคนที่ชอบไม่ค่อยยิ้มหรอกถ้าแบบเจอคนที่ชอบจริงๆแบบหล่อเลยอะถ้าเป็นคนอื่นก็จะเป็นแบบ แต่เวลากลัวจะแปลกกูจะเป็นแบบเป็นไอสัตว์นะ เหี้ยแม่แป้ โดนต่อยอยู่ที จะเป็นแบบ
เนี่ยถึงนกไง
ให้กูทำไง ไอเมย์ทำไง
เจอคนสวย ไม่งง
มันมีดราม่านี้ใน TikTok ไปไม่ได้กินอาหารกับเพื่อนกินแค่โค้กไม่ได้แดกเหล้าทำไมต้องหารเท่ามึงหารไหม
ค่ะ
หารแล้วต้องหารถ้ากูเห็นว่าเขากินอยู่กูจะรีบสั่งเลยกลัวไม่คุ้มไม่หรอกแต่ปกติก็หารอ่ะเพราะมันเลือกที่จะไปนั่งเองอ่ะไม่ควรมีเพื่อนอีนั่นอ่ะว่าถ้ารู้มาทำไม่ต้องมากินน้ำเปล่าเองนะอยู่บ้านมันไม่มีคนแดกน้ำเปล่ากับวงตีหรอกอีดอก
ครับ
มันมีดราม่าไหมมีหมายถึงที่กูพูดออกไปเนี่ย หารหมดเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเองนะเสือกความในใจ กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โคโยตี้ไป ขอท่าโคโยตี้ อี พี สอง
ไม่เอาเต้นน่ะไม่เท่าไหร่กลัวคนเอาภาพไปเทียบ
ไป
อ๋อไม่แล้วเหรอ
พี่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่
พอเลยนะ
ส่งเสียงต้อนรับพี่เอมตามใจตุ๊ดหนึ่งทีดังๆ ใครอยากเห็นพี่เอมแดกเหล้าเพียวส่งเสียงให้ดูหน่อย ขอดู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  เอาชาวพี่เอหมดแล้วส่งเสียงหนึ่งที
เธออย่ายิ้มเราจ้องฟันเธออยู่ เราจ้อง
ฟันเขาอะเหรอ
ฟัน เมาแล้วนี่สัตว์เอ้ยกูว่าแล้ว เมาอีกแล้ว ฮัลโหล ไอเทมไม่ใส่แหวนเหรอ เออ ไอเมย์ไม่ใส่นาฬิกาเหรอ เราไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอีเน่อีเน่อีเน่ห่างหมาสวยด้วยอ่ะเซ็กซี่เนี่ย ไม่ไหวแล้วมาเดี๋ยวมึงเขียนเลขมึงสองไทยหนึ่งถึงสิบหนึ่งถูก กูเล่นทำไมเนี่ย น้องเอ็กพี่ก็รักนะเอ็กพี่หน่อย มาไม่ได้
เขาหมายตามมึงไว้แล้ว ตะก้อนตะก้อนเออจะบอก
ตั้งแต่เที่ยวกันเล่ามาสิงห์บุรีน่ารักจริงป่ะ อีเหี้ยนี่เชื่อคนง่ายเลย พี่พี่เอ็มน่ารักไหมคะ กรุงเทพบอกพี่เอ็มน่ารักแต่คืนนี้สิงห์บุรีต้องบอกว่าเอ็มน่า
ส่งเสียงตามใจตุ๊ดเลย
อีดอกเมื่อคืนคือแบบว่าไม่ได้ตื่นเที่ยงนานเลยว่านอนเยอะอ่ะมันไม่ได้เมาจนแบบ
ไม่เมามาก
เออมันง่วงอ่ะควรง่วงสิอีสัตว์เราลืมไปว่าเมื่อเช้าเราไปทำอะไรมากระจำเริญอ่ะ ทั้งตากแดดทั้งนี่ไปไหนเนี่ยบางระจันเหรอ
แต่ไปกินข้าวก่อน
เออก่อนควรกินข้าวแล้วดูสถานการณ์ว่าอิ่มแค่ไหน
มาก
นอน ถ้าไม่ค่อยอิ่มก็หาอะไรกินเพิ่ม โอ้ยอีดอกกูว่าทำไมบางระจันแตกนักรบหลับ เฮ้ยชื่ออะไรคะ แมมมอสแมมมอสเป็นนักดาบเหรอ เออเตะได้ไหมเตะได้ไหมเตะปั้ง อุ้ยเหมือนหุ่นจริงๆเลยอ่ะ นี่ เออยิ้ม เออมีหนีบด้วยขอบคุณครับนักรบเฝ้าคนเดียวเลยอ่ะทำไมกรุงศรีไม่ให้หยิบยืมปืนวะจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน อุ้ยยามาม่ามีตั้งแต่สมัยก่อนเลยอะ ค่ะเจ้าข้าเจ้าไหล
กลับต้อง
โอ้ยเอ้ยขอรับขอไร
ชิมก่อนได้นะจ๊ะแม่หญิง
นี่เรียกแม่หญิงเหมาหมด
เมื่อคืนแห้งไหมขอรับ
แห้งมากเลยขอรับ แห้งมากเลยสมัยก่อนก็สแกนได้แล้วนะ โอ้มึงเขาเลิศตรงที่เขาไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เลยเนอะไม่อะไรนะไม่หลุด character อะร้อนนะ
ก่อนมีอันนี้ด้วย
ทิชชู่กดจาก TikTok เลยนะขอรับ แม่หญิงกดตะกร้าได้เลยนะขอรับ นายจันปวดเยี่ยว
นักแสดงเรียก
อุ้ยกูดังมาตั้งแต่ยุคก่อนเลยอะ ของกินเยอะอยู่นะอยากกินกล้วยทอดอะอุ้ยไข่เฮียอันไหนเฮียสรุปจระเข้หรือเฮียหรือรูปมันคายก็เลยเอาไปก่อน กี่ปีแล้วอะพี่ที่เนี่ยมีมา
สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว
สถานที่ตรงนี้คือสถานที่รบจริงๆฝั่งนู้นจะเป็นอ่างทองพม่ามาจากฝั่งนู้นขอรับ
พม่ามาจากอ่างทองอีจ๊ะเป็นพม่า
ไม่ยิงครับดูชุดนี้ให้ในท่านแต่งหน่อย
ปลอมตัวกูต้องปลอมตัวเข้าเมือง เฮ้ยเจ๊ไฝ่ตอนอ้วน ไม่ต้องปิดหรอกแม่ม่านหนูเข้าไปก็เหมือนไม่ได้ปิด
แม่ดูจะดูป้าประเทียนโอ๊ยตายแล้วน้องทนายเอากุญแจแม่ไปทำไม
วุ่นวายอยู่คนเดียว ขอเสื้อหน่อยก็ได้
มีว่ามี
อะไรพูดอะไรอยู่คนเดียว
หารู้ความไม่เลยขอรับ
ยุ่งยุ่งยิงยิง อีเน่มึงดูต้นทางให้กูซิเดี๋ยวพ่อกูมาเห็นผู้ชายบ้านนี้แซบยิ่งนะ สมัยก่อนบางอาจารย์มีกระเทยยัง
น่าจะมีขอรับ
จริงๆแล้วบางระจันแตกเพราะกระเทยนี่แหละ
ทำไมอ่ะกระเทยทำพังเหรอหรือว่ากระเทยเลิศหรือว่ากูอีพวกพม่ารามันจับดูดทั้งหมด มาติดกระดุมไม่ได้
ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวป้านั่นให้ไม่มองหรอก
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยบอกว่าติดไม่ใช่มันติดเล็บมันได้อ๋อนี่แหละบางจันแตกเพราะกระเทยกระเทยมันต้องแต่งตัว ไปแล้วพม่ากลับไปแล้วอีนั่นวิ่งมาบอกกู
แต่เป็นไหมปลาอย่างงี้เป็นไหมนั่นแหละแล้วม้วนม้วน
ทำให้มา ไม่ถูกใจนะ ลูกกูนี่ไปดิไม่มองหรอก
มองไปซะ ไม่ได้ไปแล้วลบแต่งตัวไม่ถูก
แต่งแล้วเหมือนสาวนวดเหมือนกันนะ
ข้าจะต้องพูดไม่เหมือนเดิมแล้วอีพวกไพร่
ต้องมีดาบไหมคะพี่
กูเป็นออร์แกนิกกูเป็นตบออร์แกนิก
จะสะพายไหม
หนักเนี่ยลองลองได้ค่ะ
ถ่ายรูป ดาบตัวนี้ดาบจริงแต่พี่หนุ่มไม่ทำคมเพราะเผื่อนักท่องเที่ยวถ่ายรูป
เปิดให้ข้าดูเดี๋ยวนี้ เปิดให้ข้าดูเดี๋ยวนี้อีพวกพม่า เปิดมาไปล้าง ใครมองหน้ากูฟันหมดแม่ด้วย <laughs> พี่หนวดคือจริงๆสมัยก่อนมีกระเทยด้วยเหรอคะ
พี่หนวดว่าน่าจะมีนะขอรับ
แล้วทำไมบางจันแตกเพราะกระเทยจริงปะ
ไม่รู้ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้จากป้าเนี่ย
ป้ามั่วปะกูว่าอีดอกบ้านเมืองจะสงบสุขได้ไงแม่ทัพเป็นกระเทยมึงว่า เนี่ยแล้วเดินอยู่อย่างเงี้ย ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เป็นตัวแสดงขอรับยังมีการแสดงขอรับ
อุ้ยพม่า
พม่าที่ไหนแล้วคนบ้า
สิงห์บุรีเป็นเมืองเล็กๆอีกไม่กี่พิลา
เบาๆจะนอน คนตอนนี้คนที่นั่งใส่ชุดธรรมดาไม่มองว่ากูบ้าก็เขาบ้า เชื่อกูนี่โอ้ยน่าอีทนะน่าอีทหลายอย่างนะมึงทำเล่นนะ
นี่ก็ร้านดังบาลจันนะข้าวกรอบไรซ์เบอร์รี่ข้าวปลูกเองทุกอย่างเลยขอรับ
อ๋อนี่ไง อะไรนะเขาเรียกว่ากายศาสตร์ใช่ป่ะ
คล้ายๆขอรับ
เหมือนที่เรากินเมื่อวานป่ะ
อันนี้มีที่นี่ที่เดียวขอรับ
อ้าวโป๊ะ
<laughs>
สรุปใครเป็นของจริงกันแน่
เนี่ยขอรับเป็นแนวค่ายแนวข้าวเก่า
อันนี้คือของจริงเลย
ของจริงของจริงประวัติศาสตร์ยังอยู่อย่างนี้เลยขอรับตามประวัติศาสตร์เลยของจริงเลยขอรับแนวคูค่ายกันพม่าที่มาจากฝั่งนู้นหมู่บ้านก็อยู่ในละแวกนี้ทั้งหมดแล้วขอรับอันนี้เป็นรูปจำลองนะขอรับเนี่ยเฟืองยาฟักยาแฟงยาป้องอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยขอรับเขาก็มาบนบานศาลกล่าวคนเยอะนะที่นี่ขอรับตัวใหญ่ของได้ทุกอย่างบนหาบน้ำหนึ่งเดียวของประเทศไทยบางคนไม่ได้บนก็มาหาบน้ำเติมบุญได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
แล้ววันนี้เขาให้ให้เติมไหม
มีทุกวัน
ไม่เติม สิงห์บุรีนี่ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่ไหมพี่
ไม่ใหญ่เล็กครับเล็กมากเลยขอรับ
แต่ดูเจริญอยู่นะ
เขาเรียกจังหวัดเมืองรองเมืองทางผ่านนะขอรับ
เที่ยวไหมจ๊ะเที่ยวไหมจ๊ะพี่พม่าสมมติเป็นแบบในยุคนั้นมึงวิ่งมาบอกเลยว่าแบบมีคนตีกันแบบพม่าบุกสมมติกูนั่งอยู่อย่างงี้
แม่เขาตีกันแล้ว
อีพม่าหน้าไหนมันบุกบ้านเราไปดูซิ มึงไปหยิบที่ชาร์จแบตให้กูหน่อย กูจากไลฟ์สดให้อีพวกเขมรมันกลัวว่าเวลากูตีอีพม่ากูเป็นยังไง ตอนนี้เราแปดคนกำลังจะไปสู้กับพม่าใช่ไหม เราจะต้องวางแผนกันก่อน เดี๋ยวตรงเนี้ยสามคนอยู่แนวหน้าอีกสี่คนนี้ standby รอเอ็มไว้เอ็มจะนั่งแต่งหน้ารอ
ขอรับ
เพราะว่าอย่างน้อยมันเห็นว่าเออมันต้องมีแต่งหน้ารอข้าจะปัดแก้มรอพวกเจ้ามาแล้วมาถึงเลือกตัวที่หล่อที่สุดแล้วอันเนี้ยโกนแล้วข้าจะจัดการดูดควยมาเอง กูเหมือนทูมไรเดอร์เลยอะ บางละจัน เจอคุณแน่ฉันยัด เดิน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 
เดินผ่านกล้องนะ
ทำไมเป็นกูอะ บางระจันแฟชั่นวีค <laughs> ข้าว่าสิงห์บุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดมาได้ไม่โกรธถ้าสมมุติว่ามาทำธุระหรือว่าแบบแวบๆมาอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าตั้งใจมาเนี่ยก็อาจจะยังแต่ถ้ามาเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะร้านเหล้าเอาหงอาหารก็อร่อยดีอ่ะถนนคนเดินดีใหญ่เลยแหละร้านเหล้าดีแต่เมื่อคืนร้านที่ไป About Time อะชื่อวงสารพีกูจำได้สารพีดีที่ถือว่าของกินน่ากินอีร้านก๋วยเตี๋ยวน่ากินนะส้มตำก็น่ากินแล้วเขาก็แนะนำดีถ้าใครจะมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์เนี่ยก็ควรมาก็อย่างที่บอกคำเดิมๆเลยใส่ชุดไทยก็อย่าไว้หน้าม้ามันต้องมอมหน่อยอะแต่ก็โอเคน่ารักดีสิงห์บุรีเต็มสิบก็ให้สิบเมืองรองอะแต่เขามีมันมีงานลงลอยกระทงลอยกระทงอะไรเงี้ยก็โอเค
ก็ลอยกระทงก็มาที่นี่
แถวบ้านนั่นแหละจะมาทำเหี้ยอะไรมาไกลจังอ่ะลองมากันดูถ้าว่างไม่ต้องมาแต่ถ้าสมมติอยู่แถวเนี้ยจะแวะอันเนี้ยได้ มึงมองหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวมันออกอากาศไม่ได้
ชมพูไหมล่ะ
ยุย
อุ้ยแรงเนี่ย
ไอ้เปรี้ยวนายทองเปรี้ยวไอ้น้ำถ้าสมมติมึงอยู่ในยุคแต่ก่อนมึงจะชื่อว่าอะไร
ผมชื่อจ่อยแน่
นายอับชื้น ถ้ามีชื่อเล่นนายอับชื้นชื่อเล่นอึบ
ตอนสมัยพ่อเด็กๆเนี่ยที่นี่มีสองฤดูเองน้ำท่วมกับน้ำไม่ท่วมเรานั่งระเบียงเห็นไหมลูกแล้วก็ตกปลากินถ้าเกิดน้ำไม่ท่วมก็อยู่บ้านนี้
ถ้าท่วมปุ๊บ
ตกปลาเลย
อ่าโอเค มีสอง step
เตรียมไว้ให้ตั้งกระสอบนี้เนี่ย
เออเออโห
ไม่มาถึงเวลาพรมผ้าพอดี
กูเนี่ยถูกช่วงทุกรอบ
โอ้ถ้าพาเด็กๆมาชอบแน่เลย
เออแต่เป็นกู ถ้าหนูเป็นลูกสะใภ้หนูต้องมีคนกลางร่มถ้าหนูมาอ่านมังควายอะเปิดน้ำที่ไอ้สมควาย
ควายเขาก็ชอบโคลนเนี้ยเขามีความสุขอยู่ในปากโคลนอ่ะ
เห็นไหมมึงก็ต่างจากกูมึงมีความสุขกูไม่มีเลย อุ้ยมันรูปได้เหรอแม่
โอ้ยอ่อนโยนมากเลยลูกสาว
ลูกแม่มากี่โมงอ่ะ เฮ้ยเสื้อดำดีเสื้อดำดีถูกอีนี่ชวนไปร้านเหล้าเลย ไปไหมถูกนี่แหละกูใช้แบบนี้แล้วถูกต้อง
เอาลีไหมลีอ่ะ
ลีเลยเหรอลีเหีย อุ้ยแก้วน่ารักนะ
มือสอง
หรอบ้ามือสองเหรออันนี้มือสองเหรอคะ เออแก้วเฮียอะไรมือสองไอ้เฮียเมย์วันนี้น่ารักอ่ะเอาไหมไม่เอาหรอไม่รักโลกสัตว์ วันนี้ก็น่ารักนะตอนนี้มีแก้วดีเต็มบ้านหมดเลยชอบอ่ะเอานี้มึงว่าอีนี่ไปอุดหนุนกูจริงปะที่อีนี่บอกเดี๋ยวไปอุดหนุนนะโกหกกูรู้นะอย่ามาให้ความหวังให้หลอกโตไว้เลยปะ